วิธีเสกที่ได้ผลต้องทำยังไงไลฟ์นี้มีคำตอบเพื่อคุณ อาจารย์เล่าคุณฟังนิดนึงนะครับว่าจิตของคุณเนี่ยนะครับจะต้องเรียนรู้บางสิ่งเพิ่มเติมนะครับดังนี้นะครับสตีเฟนฮอว์กินเนี่ยเขาก็เป็นนักศึกษาที่หัวดีมากๆนะครับเรียนในมหาวิทยาลัยระดับสูงเขาสนใจนะครับทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับทางด้านของนักดาราศาสตร์นะครับจักรวาลศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่เมื่อเขาอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับคุณนึกภาพนะครับคนที่หนุ่มมากอยู่ดีๆนะครับเขาต้องเจอกับข่าวที่เขาตกใจสุดขีดสุดชีวิตเลยคุณลองนึกภาพดูของคนหนุ่มอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับอนาคตสดใสนะครับชายที่รูปหล่อหน้าตาดีร่างกายสมส่วนนะครับคุณลองนึกภาพนั้นดูนะครับร่างกายสมส่วนทุกอย่างเป็นสุภาพบุรุษและหัวดีมากนะครับ ไอ คิว สูงมากสติปัญญาสุดขีดอยู่ดีๆครับแพทย์แจ้งว่าผมต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณด้วยจริงๆนะเราตรวจพบว่าคุณเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเฉียบพลันครับกล้ามเนื้ออ่อนแรงเฉียบพลันนะครับคุณไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าคุณยังไงคุณก็จะเดินไม่ได้อย่างรวดเร็วนะครับกล้ามเนื้อคุณจะลีบนะครับเป็นตะเกียบเลยคุณจะยืนไม่ได้คุณจะเดินไม่ได้คุณแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นหมอต้องเสียใจกับคุณจริงๆนะที่คุณจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่เกินไม่มากไปกว่านะครับไม่มากไปกว่าสองปีนะครับ ลองนึกภาพนั้นดูนะครับว่าถ้าคุณอายุยี่สิบเอ็ดปีคุณกำลังเป็นนักศึกษานะครับอนาคตไกลรูปหล่อนะครับร่างกายสมส่วนทุกอย่างอยู่ดีๆบอกหมอบอกว่าเอ่อนายจะตายภายในสองปีนี้นะเพราะว่ากล้ามเนื้อของนายจะลีบนะครับนายจะเดินไม่ได้นายจะพิการขั้นรุนแรงมากแล้วนายจะไม่มีแรงที่จะทำอะไรได้เลยนะครับคุณเชื่อไหมว่าสตีเฟนฮอว์กินเนี่ยเขาเป็นคนที่มีเอ่อปรัชญาความเชื่อความศรัทธาของเขานะครับที่ล้ำลึกมากนะครับเขาได้บอกหมอว่าไม่เป็นไรหมอหมอช่วยดูแลร่างกายของผมผมจะมาเจอหมอให้หมอตรวจเช็คสุขภาพให้หมอนะครับแนะนำแล้วก็ดูแลร่างกายให้ผมคุณฟังวาทะเขาให้ดีนะครับหมอช่วยดูแลร่างกายของผมส่วนผมจะดูแลจิตใจของผมเอง เขาบอกว่าเขาจะดูแลจิตใจของเขาเองเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเขาจะไม่ยอมนะครับให้เงื่อนไขว่าไอ้โรคบ้าๆนี่แล้วก็เหตุการณ์ภายนอกที่เกิดขึ้นทั้งทั้งที่เกิดขึ้นกับตัวเขาด้วยนะครับจะมาเป็นตัวกำหนดนิยามว่าชีวิตของเขาจะต้องลงเอยยังไงเขาไม่ยอมคุณเชื่อไหมว่าสตีเฟนฮอว์กินนั้นมีเหตุผลทุกอย่างเลยนะครับที่จะซึมเศร้าที่จะสลดหดหู่ที่จะแบบว่าอยู่เป็นคนแบบสังกตายไร้ความฝันแล้วก็ทำไมฉันถึงนะโชคร้ายขนาดนี้ใช่ไหมคนที่หน้าตาดีๆรูปร่างหน้าตาดีๆแล้วเขาก็ตัวลีบลงลีบลงนะครับอย่างที่คุณเห็นเขานั่งอยู่ในรถเข็นแต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องทำให้คุณหมอนะครับที่จะต้องไปคิดใคร่ครวญให้ดีก็คือเขาอยู่ต่อไปอีกห้ ห้าสิบห้า ปี และเขาเสียชีวิตเมื่อตอนที่เขาอายุ เจ็ดสิบหก ปีนะครับ ทั้งทั้งที่เขาตัวลีบผอมเล็กลงมามาก และนั่งอยู่ในรถเข็นเกือบตลอดชีวิต ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เขากลายเป็นคนนะครับที่เป็นนักจักรวาลศาสตร์นะครับ คนสำคัญที่เก่งที่สุดในโลกใบนี้ เขาสามารถอธิบายเหตุการณ์บิ๊กแบงการกำเนิดขึ้นของจักรวาลนะครับ ดวงดาวปรากฏตัวการแตกกระจายอะไรก็แล้วแต่ คำนวณและอธิบายได้หมดนะครับ ด้วยความเป็นอัจฉริยะของเขายังไม่พอนะครับ เขาปรากฏตัวในหนังนะครับ แล้วคุณจะเชื่อไหมครับว่าทั้งทั้งที่เขานะครับกำลังแขนขาลีบลงนะครับ แทนที่เขาจะดูถูกตัวเองนะครับ เขากลับแต่งงานครับ แต่งงาน และเขามีลูกหลายคน คุณเห็นไหมว่าถ้าเขาคิดแบบเหตุผลตรรกศาสตร์นะครับ ว่าอะไรมันไม่น่าจะเป็นไปได้ คนอย่างเขาก็ไม่น่าจะอยู่ได้เกิน สองสาม ปีใช่ไหม แล้วคนอย่างเขาหญิงสาวที่ไหนล่ะจะมารัก แต่เขาก็ไม่เคยดูถูกตัวเองว่าสังขารฉันเป็นแบบนี้นะ เขาก็กลับสามารถนะครับจะทำให้สุภาพสตรีบางคนหลงเสน่ห์เขานะครับ แล้วก็อยากจะอยู่ใกล้ชิดเขาเป็นภรรยาเขา แล้วก็มีบุตรด้วยกันด้วย คุณว่านั่นคือเหตุผลนะครับว่าถ้าคุณอยากจะเรียนรู้การเสกที่ได้ผลเนี่ย คุณจะต้องเรียนรู้นะครับในการที่จะควบคุมจิตใจของคุณนะครับ ไม่ให้มันกลัวนะครับ วิตกกังวล คิดลบ หรือนะครับรู้สึกหดหู่ ท้อแท้นะครับ โศกเศร้าหรือสิ้นหวังครับ ตรงกันข้ามนะครับสตีเวนฮอว์กินกลับทำตัวร่าเริงนะครับ มีความสุขกับชีวิตทุกวัน หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ต้อนรับแขกนะครับ เขาไม่เคยทำตัวของเขาเป็นภาระทางจิตใจแก่ใครนะครับ คนที่โชคดีระดับเรานะครับ คุณเห็นไหมครับ แขนขาก็ยังนะครับ ไม่ได้ลีบเรียวผอมลงไป ใช่ไหม <laughs> ไม่ไม่มีมีใครไหมครับที่อยู่ในฐานะที่เสียเปรียบนะครับ ขนาดนั้นนะครับมีมีใครที่เสียเปรียบขนาดนั้นบ้างไหมคุณคุณเห็นไหมว่าการตัดสินใจนะครับจากโลกภายในของเขานะครับที่เขานะครับตั้งใจจะอยู่ต่อไปนะครับอย่างมีคุณค่า และแน่นอนว่าเขากลายเป็นตำนานนะครับ เพราะว่าเขาได้เขียนตำรับตำรานะครับที่ทุกคนต้องอ่านนะครับ ทุกคนต้องอ่านศึกษานะครับจักรวาลศาสตร์ของเขา เขาปรากฏตัวในหนังนะครับ เขาเขียนหนังสือเขาเป็นที่จดจำนะครับของคนทั้งโลก และแน่นอนว่าเขาอายุยืนมากนะครับ จากอายุ ยี่สิบเอ็ด นะครับเขาไปแก่ตายนะครับตอนอายุ เจ็ดสิบหก ผู้จากไปแต่ว่าเขาเป็นตำนาน นี่ก็ชี้ชัดเลยนะครับว่าคุณจะต้องเรียนรู้สิ่งหนึ่งนะครับ ว่าคุณจะไม่ยอมนะครับให้เงื่อนไขภายนอก สถานการณ์ภายนอกนะครับ มาเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของคุณนะครับ คุณจะต้องเป็นผู้เลือกนะครับ อาจารย์จะยกตัวอย่าง ในฮอลันดาเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมาก เขาเป็นประเทศที่ราบลุ่ม คุณลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีบ้านหลังหนึ่งที่ ติดกับแม่น้ำแล้วน้ำท่วมทุกปีคุณอพยพบ้านหนีมันคงจะไม่ค่อยยากแต่นี่มันไม่ใช่บ้านมันคือแผ่นดินของหนึ่งประเทศนะครับฮอลันดาหรือโปรตุเกสเนี่ยครับชาวฮอลันดาทำยังไงดีครับในเมื่อเขาย้ายแผ่นดินทั้งแผ่นดินทั้งผืนใหญ่ขนาดนั้นนี้ไม่ได้เขาก็เลยกั้นเขื่อนมันทั้งประเทศเลยนะครับ เพื่อให้น้ำมันไม่ท่วมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านั่นหมายความว่าชาวฮอลันดานะครับกำลังบอกบอกเรานะครับว่าฉันจะไม่ยอมให้สถานการณ์ภายนอกเงื่อนไขภายนอกมากำหนดประเทศฉันฉันจะกำหนดชะตากรรมของประเทศของฉันฉันจะสร้างเขื่อนกั้นน้ำเอง คุณเห็นไหมว่าคนที่ประสบความสำเร็จคือคนแบบไหนครับคือคนที่ถ้านะครับถ้าธรรมชาติถ้าสิ่งแวดล้อมถ้าเหตุการณ์ภายนอกนะครับไม่สร้างสิ่งที่เขาต้องการให้เขาอยู่แล้วเขาก็จะสร้างมันเองครับ เขาจะสร้างมันเองแต่ว่าคุณต้องคิดคุณต้องคิดอย่างคนที่อยู่ในที่ราบลุ่มเนี่ยควรจะต้องคิดนะครับคิดว่าถ้าฉันไม่ย้ายเนี่ยแล้วฉันจะเอาชนะภัยธรรมชาติเช่นนี้ฉันจะไม่ยอมตกอยู่ใต้อานัตเงื่อนไขอย่างเนี้ยทุกปีทุกปีฉันจะเอาชนะมันให้ได้คือมันจะทำได้หรือทำไม่ได้ไม่รู้แต่คุณต้องคิดครับอาจารย์มีเรื่องนึงอยากจะบอกนะครับว่ามันมีคำอยู่คำหนึ่งนะครับคือคำว่าบอสซี่นะครับแปลว่าเจ้ากี้เจ้าการมนุษย์ส่วนใหญ่นะครับเจ้ากี้เจ้าการนะครับคือยุ่งเรื่องกับคนอื่นเขามากเกินไปครับแต่ถ้าคนทุกคนเรียนรู้ที่จะเจ้ากี้เจ้าการดีๆกับตัวเองนะครับ รับรองได้ชีวิตดีขึ้นแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคำคำว่าบงการนะครับ dictator นะครับผู้บงการหรือ dictate ที่แปลว่าบงการเนี่ยนะครับ คำว่าบงการเนี่ยหมายความว่าใครบางคนบังคับให้คนอื่นนะครับทำนะครับอย่างไม่มีทางเลือกเช่นนะครับคำว่าบงการเช่นสมมุตินะครับนี่สมมุตินะครับว่าถ้า คนที่มีอำนาจคนหนึ่งนะครับสั่งลูกน้องนะครับให้ไปฆ่าใครนะครับอันนี้เขาเรียกว่าบงการคนคนนั้นก็ต้องไปทำนะครับไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้คุณรู้ไหมว่าคนสำเร็จเป็นคนยังไงครับ คนสำเร็จจริงๆคือเขาคือสุดยอดนะครับจอมบงการนะครับที่บงการตัวเองครับ บงการตัวเองให้จากขี้เกียจเป็นขยันนะครับบงการให้ตัวเองนั้นจากคิดลบให้มาคิดในแง่ที่สดใสนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าบงการเนี่ยถ้าใช้ผิดที่ก็เป็นคำที่เลวร้ายมากถ้าใช้ถูกที่ก็คือเราต้องเรียนรู้ที่จะบงการตัวเองว่านอนตอนนี้นะตอนนี้เราต้องบงการตัวเองเราต้องตื่นแล้วเราจะนอนกินบ้านกินเมืองไม่ได้ถูกไหมเราต้องมีนะวินัยเราต้องมีอะไรคราวนี้มามาถึงคืนนี้เลยอาจารย์มีหลายเรื่องที่น่าตื่นเต้นทุกคนต้องตั้งใจนะครับอาจารย์จะประกาศหลายๆเรื่องที่วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีนะครับพรุ่งนี้เดือนใหม่แล้วทำยังไงถึงจะเสกให้ได้ผลใครอยากรู้นะครับพิมพ์มาว่าอยากรู้ครับทำยังไงที่คุณคุณนึกออกไหมคุณอยากจะเสกอ่ะ คุณมาวุ่นวายกับตัวเองนะครับเจ้ากี้เจ้าการนะครับจัดแจงกับตัวเองบงการตัวเองในทางที่เป็นบุญเป็นกุศลและถูกต้องเนี่ยรับรองชีวิตคุณดีแน่นอนใครอยากรู้ว่าทำไงถึงจะเสกได้ผลอาจารย์มีเขาเรียกว่า super secret นะครับที่จะแจ้งคุณทราบ ถ้าคุณอยากจะเสกให้ได้ผลเนี่ยคุณจะต้องสามารถนะครับควบคุมจิตใจนะครับให้นะครับให้จดจ่อนะครับกับสิ่งที่คุณต้องการให้มันบังเกิดขึ้นนะครับให้มันสำแดงตัวขึ้นมานะครับให้มันถูกเสกขึ้นมานะครับเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเกิดขึ้นจริงในประสบการณ์คุณคุณจะต้องจดจ่อกับเรื่องนั้นนะครับเรื่องนั้นนะครับอย่างน้อยจดจ่ออยู่กับมันนะครับครั้งละห้านาทีจดจ่อในระดับที่คุณสามารถนะครับจะลืมเวลาลืมโลกนะครับเข้าไปสู่ทรานนะครับเอ่อเป็นจิตทรานแบบภวังคจิตเลยซึ่งถ้าเกิดว่าใครสามารถทำตรงนี้ได้นะครับตรงนี้นะครับดาวไว้เลยนะครับถ้าคุณ เรียนรู้ที่จะจดจ่อนะครับอยู่กับการถูกลอตเตอรี่เรียนรู้ที่จะจดจ่ออยู่กับงานที่คุณอยากจะได้นะครับจดจ่ออยู่กับอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณเข้าใจเทคนิคนั้นนะครับว่าคุณจะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่คุณต้องการนะครับจนคุณเพลิดเพลินนะครับลืมเวลาห้านาทีนั้นไปนะครับเข้าสู่ทรานนะครับเข้าสู่ภวังค์นะครับทุกอย่างเป็นไปแบบรู้สึกผ่อนคลายอย่างล้ำลึกแต่คุณก็ยังจดจ่อมันอยู่ดีนะครับนี่จะเป็นนะครับความลับสุดขีดในการที่คุณกำลังจะเป็นนักเสกที่ได้ผลครับ ขอบคุณมากครับคืนนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่นะครับกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์นะครับ I love you ครับเดี๋ยวเรามาพบกันบ่อยขึ้นนะครับคืนนี้ Good night สวัสดีครับ